เฮ้ย สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่น้องการป่ะครับ
ค่ะ
น้องการน้องการรู้จักเพื่อนที่ชื่อว่าตุ้มตั้มป่ะ
ไม่
จริงเหรอ
อืม
อันนี้น้องการอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
จัน
คือคือน้องตุ้มตั้มเขาติดตังพี่ไว้เว้ยแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นน้องเขาเป็นเพื่อนน้องน้องการน่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอ
อืม
คือตอนนี้มันมันกี่โมงแล้วอ่ะมันมันดึกแล้วมันสองทุ่มมาพี่หิวข้าวอ่ะน้องตุ้มตั้มเขาบอกให้มา มาติดต่อติดต่อน้องการอ่ะ
ไม่มีตังค์
ตามตัวให้พี่หน่อยไม่ได้เหรอมันเขายืมพี่ไปเยอะมากเลยนะเว้ยไม่งั้นพี่ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วในเย็นเนี้ย
ตามไม่ได้อะ
ทำไม่ได้เหรอพี่เสียใจแน่นอนน้องการ
อืม
โอ้ อ่ะพี่มีคำถามคำถามหนึ่ง ฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่มีคำถามคำถามหนึ่งถ้าตอบได้รางวัล ถ้าตอบผิดอด
อืม
ถ้าน้องการอ่ะอยู่อันดับสาม แล้วน้องการอ่ะวิ่งแซงอันดับสองไปอ่ะ น้องการจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งอ่ะ
อืม
ทำไมถึงคิดว่าอันดับหนึ่งอ่ะ
ก็แซงที่สองก็ต้องได้ที่หนึ่งวะ
ไม่แซงที่สองก็ต้องอยู่ที่สองสิ
เออ
เออโอเคครับขอบคุณครับผมยี่สิบบาทตามให้พี่ด้วยนะ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล น้องจ่อยปะเนี่ยฮัลโหล
ใครนะ
น้องจ่อยปะเนี่ย
น้องอ๋อย
ใช่ น้อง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 อยู่จันทร์ปะครับฮัลโหล
ใครอ่ะ ใช่
ไม่ไงคือพี่จะโทรมาจีบไงเห็นเขียนในบนโต๊ะโรงเรียนอะว่าโสดโสด
โต๊ะโต๊ะที่ไหน
เฮ้ยมัน ของอย่างนี้มันรู้แก่มันมันรู้แก่ใจ
ใคร อันนี้ใครอ่ะ
อ๋อผมผมชื่อสมพงษ์ครับ
สมพงษ์มสี่ป่ะ
สมพงษ์เหรอเปล่าผมอยู่มหก ไม่รู้จริงๆเหรอสมพงษ์ห้อง หกทับสี่อ่ะ โรงเรียนเดียวกันเลยนะเนี่ย
รู้จักอ่ะ
โหเจ๊อันนี้เจ๊จะอยู่มอะไรเนี่ย
ห้า
เจ๊อยู่มห้าใช่ไหมจะอยู่ห้องอะไรเนี่ย
หก
จะอยู่ห้องหกเลยนะ
หก
เจ๊เจ๊เจ๊ชื่อเล่นชื่ออะไร
ใครใครวะ
ไม่เจ๊อยากทำความรู้จักก่อนนะ
ใครคือผมพง
สมพงษ์ไงสูงสูงหล่อๆมีหนวดนะ
คือคืออะไร
เจ๊คิดดีๆผมเคยไปสะกิดมือเจ๊อยู่นะ
ฮะ
ผมเคยไปสะกิดมือเจ๊อยู่นะ
ใครวะ
สมพงษ์อ่ะสมพงษ์ ชอบเล่นบอลนะเจ๊อยู่สีแดงอ่ะ
ไม่เล่นบอลอยู่สีแดง
ใช่เจ๊เจ๊เจ๊บอกให้ก่อนว่า
ใครวะ
เจ๊เจ๊บอกเจ๊บอกพงษ์ก่อนว่า ว่าเจ๊ชื่ออะไร
นี่
ฮะ
ไม่บอกใครวะ
บาร์หรือเปล่าเปลืองตังค์โทรศัพท์
หมายเลขที่ท่านเรียกยังไม่ได้ลงทะเบียนในระบบ ที โอ ที สาม จี Sorry, the number you have dialed has not been registered with T O T three G.
เอาว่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 า ฮัลโหลตัวเอง ฮัลโหลตัวเอง ตัวเองพูดดังๆหน่อยได้เปล่าเขาไม่ได้ยินเลย
มีอะไร
ฮัลโหลตัวเองพูดเบาไปได้ไหมอะแบบพูดพูดดังๆหน่อยได้เปล่า
มีอะไร
นั่นแหละ ตัวเองตัวเองเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ยไปซื้อข้าวต้มซะนานเลยนะ
ฮะ
ตัวเองเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
กวนตีน
อ้าวโหตัวเองทำไม นับวันเรายิ่งทะเลาะกันง่ายขึ้นนะเนี่ย
สาระอยู่ไหน
ศาลา ทำไมเหรอตัวเองตัวเองฟังห้านาทีบรรลุธรรมเยอะเกินไปปะเนี่ย
สาระ โอ้
ตัวเอง
มีอะไร
ตัวเองเขาถามอะไรคำถามหนึ่งได้เปล่า
อะไร
ถ้าตัวเองอยู่อันดับสามตัวเอง วิ่งแซงอันดับสองขึ้นไปตัวเองจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ก็อันดับหนึ่งดิ
ใช่เปล่าตัวเองตัวเองลองคิดดีๆ
อันดับหนึ่ง
ตัวเองอยู่อันดับสามแซงอันดับสองก็ต้องอยู่อันดับสองสิ
เออ
โอเคแค่นี้แหละซื้อข้าวต้มมาให้ด้วยจุ๊บจุ๊บ
เออ อะไรของ
มึงทำอะไรอยู่วะ
SharkWoWครับ
สุดยอด